ไงจ๊ะ คลิปที่สองแล้ว การเผยตัวตนผ่านรสนิยมส่วนตัว ช่วงนี้ฉันกับเพื่อนๆกำลังพยายามเปลี่ยนลุคอยู่ อย่างเช่นผมฉันนี่ไง เป็นเหมือนกระดาษวาดภาพที่ขาวสะอาด ฉันเองก็ชอบการทดลอง การใช้ความคิดสร้างสรรค์ อ้อนี่นี่ เดี๋ยวฉันให้พวกเธอดูภาพ สไตล์ทรงผมในแบบที่ฉันชอบนะ นี่ ทรงนี้นะ ทำง่ายง่าย <laughs> ทรงนี้ วันนั้นเนี่ย ฉันรีบตื่นเช้าขึ้นมาเพื่อย้อมสีผมให้ตัวเองแบบนี้เลย ฉันชอบสีทำผมที่มันเป็นแบบชนิดล้างออกด้วยน้ำเปล่าได้อะ ฉันว่าทรงนี้ดูเป๊ะๆนะ ไม่ค่อยผ่อนคลายเลยเนาะว่าไหม นี่ <laughs> ตอนแรกว่าจะให้เพื่อนช่วย แต่ว่าสุดท้ายทรงนี้ฉันก็ทำเองนะ เก๋ไหมล่ะ ทรงนี้ฉันก็ชอบนะ แบบว่าปล่อยผมเป็นลอนๆน่ะ มีอีกหลายทรงเลยนะที่ฉันอยากจะลอง ฉันยังทำการทดลองและเล่นกับพวกแฟชั่นสไตล์ต่างๆนะ ฉันชอบเอาเสื้อผ้าเก่าๆมาทำให้มันดูใหม่เอี่ยมอ่องอีกครั้ง ซึ่งทำได้โดยการเอาเสื้อนั้นมาย้อมสี หรือว่าวาดภาพด้วยปากกาเมจิกที่ใช้เขียนผ้าน่ะ หรือว่าจะตัดแขนเสื้อออกเลยก็ได้นะ ฉันชอบใช้ตัวรีดติดผ้าน่ะ ฉันสะสมตัวรีดด้วยนะ ฉันชอบตัวนกฮูกนี้ ฉันว่ามันน่ารักดี โดยเฉพาะถ้าให้มันนั่งอยู่บนตัวเลขอย่างนี้เนี่ย น่ารักใช่ไหมล่ะอ้อแล้วก็ตัวรีดนี้เชลซีให้มา เพราะเชลซีน่ะชอบคัพเค้กมาก เมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันน่ะสวมใส่เสื้อยืดตัวนี้ มันทำให้ฉันมีความสุขมากๆเลยล่ะ เพราะว่ามันจะทำให้ฉันนึกย้อนกลับไปถึงช่วงเวลาที่พวกเราเนี่ยใช้ร่วมกันขณะตกแต่งเสื้อตัวนี้ด้วยกันนะ ดังนั้นเรื่องสุดท้ายสำหรับวันนี้ พวกเธอเนี่ยจะต้องลองทำสิ่งใหม่ๆดู เพื่อค้นพบสิ่งใหม่ๆนั่นเอง Peace แปลว่าการคิดอะไรๆในแง่บวก มันจะเปลี่ยนแปลงได้ทุกสิ่ง ลองไปคิดตามกันนะ บาย